จังหวัดเพชรบูรณ์ส่งเสริมการจัดการอบรมให้ความรู้ด้านการประกันภัยแก่ผู้นำชุมชน เพื่อถ่ายทอดต่อประชาชน เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาที ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอบึงสามพัน อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ภายใต้การอำนวยการของนายศรัณยู มีทองคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ มอบหมายให้ นายสุเทพ เบียดี นายอำเภอบึงสามพัน เป็นประธานเปิดการจัดกิจกรรมโครงการเสริมสร้างพันธมิตร และพัฒนาเครือข่าย เพื่อส่งเสริมความรู้ด้านการประกันภัยทั่วประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยสำนักงานคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภ.จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้กำหนดแผนการจัดกิจกรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการประกันภัยให้กับบุคลากรของกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย ได้แก่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และสารวัตรกำนัน ให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประกันภัย และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดต่อให้แก่ประชาชนในชุมชนได้